สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับผลงานหน้าไม้ยิงปลาของช่างชัย วันนี้ช่างชัยเอาผลงานมา FC เราดูครับ เป็นหน้าไม้ยิงปลาทรงลูกซองเวทเล่ประมาณนี้แหละครับ การ์ดเลดนี่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสั่งช่างชัยได้นะครับ ขอเป็นช่วงกลางวันนะครับ 0930634599 0878690596 ช่างชัยนี่แหละครับไอ้ตัวนี้เป็นผลงานทรงเวทเล่นี่นะครับรางก็เป็นรางกลมเป็นรางแข็ง ช่างชัยให้ทีมงาน อัดตัวนี้ออกมาเป็นรางกลมพิเศษเป็นรางแข็งมากครับ ช่างชัยจะจัดเป็นตัวท็อปให้ FC เราเลย ขยายร่องรางเป็น 5 มิลนะครับ ตัวนี้รองรับลูกดอก 5 มิลได้ เพิ่มความแรง เพิ่ม ลูกดอกให้มันใหญ่ขึ้นเป็นการ์ดเลด ตัวนี้เป็นของพี่สถิตนะครับ พี่สถิตแกสั่งไว้ เป็นตัวท็อปสุดของช่างชัยเลยเป็นตัวการ์ดเลดราคาก็ 7,500 บาท พร้อมจัดส่งไปเก็บไปทานได้เลยนะครับ FC นี่แหละครับ แต่ว่ามีมัดจำอยู่ 1,000 บาท ถ้าเป็นงานสั่งทำพิเศษ งานพวกนี้จะเป็นงาน VIP นะครับ FC เป็นงานสั่งทำพิเศษครับ ตัวนี้ก็ 4,500 บาท เป็นทรงลูกกดนะครับ ราคา 4,500 บาท ยังไม่ได้การ์ดเลดยังไม่ได้การ์ดทองเหลือง เป็นทรงลูกกด CZ นะครับ FC นี่แหละครับ เข้ามุมขวา มือจับมุมขวาเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นตัวเนบแก้มครับ จัดให้ FC เราสวยๆเลย ท่านไหน สนใจพันท้าย ช่างชัยบอก เอ้า เดี๋ยวจะลองดูสักตั้งหนึ่ง FC ท่านไหนอยากจะได้พันท้ายนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวช่างชัยจัดให้ ไดมิเตอร์ช่างชัยตั้งไว้อยู่ที่ 22 มิลนะครับ เป็นรางกลม ท่านไหนสนใจช่างชัยจะทำให้เฉพาะตัวนี้นะครับทรงลูกกดเห็น FC ทักมาเยอะเลยบอกช่างชัยผมชอบแบบนี้ผมมีพันท้ายอยู่แล้ว แต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยนพันท้าย ช่างชัยจัดให้ผมได้ไหมนี่แหละครับ เอา ช่างชัยจะจัดให้ร่องตรงนี้ช่างชัยจะดึงไว้อยู่ที่ 22 มิลนะครับ ดึงยาวเลยนะครับ พันท้ายก็ FC สั่งได้จะเอาเข้ามุมซ้ายหรือเข้ามุมขวาครับ อันนี้คือ แนบแก้มขวานะครับ เนี่ยครับ เป็นของท่านผอ.เข้ามุมขวา ตัวนี้เป็นไม้ประดู่แดงนะครับ ไม้ประดู่แดงออกเข้มๆหน่อย ราคาอยู่ 2,200 บาทนะครับ FC แกะลายท่านไหนชอบแบบไหนก็สั่งได้ ช่างชัยจะให้ทีมงานเราแกะลาย นี่แหละครับ ไม้ก็หาไม้สวยๆ มาให้ FC เรา มาให้ทีมงานเรา ตัวนี้เป็นไม้ประดู่สีแดง ตัวนี้จะออกเป็นโทนสีดำนะครับ นี่ครับ FC เขาสั่งไว้นะครับ ตัวนี้เข้า มือขวาเห็นไหมครับ รายละเอียด แกะกระโจมมือสีดำแล้วก็แกะลายตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แกะลายนี่นะครับ แกะลายพี่เขาบอกผมมีรางกลมอยู่แล้วช่างชัย ไดมิเตอร์จัดให้ผม 22 มิลเลย เดี๋ยวผมจะไปวางระบบกลไกเอง ผมสั่งมาจากช่างวิษณุแกบอกก็ได้ครับนี่แหละครับ บางคนก็มีพันท้ายอยู่แล้วบางคนก็มี รางอยู่แล้วอยากจะลองเล่นเปลี่ยนพันท้ายดูครับช่างชัยผมอยากจะได้ปืนใหม่ไม่ต้อง จัดผมจัดพันท้ายให้เลยเฉพาะตัวทรงลูกกดเนี่ยนะครับ FC เฉพาะตัวนี้แหละ เดี๋ยวช่างชัยจัดพิเศษให้เลยอ่ะ ตอบ สนองความต้องการให้ FC เราเลยอ่ะ ราคา 2,200 บาทนะครับเป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับทำไมมันแพง สั่งทำพิเศษหมายถึงว่า FC ต้องการแบบไหนก็สั่งช่างชัยมานี่แหละครับการแกะลาย ลวดลายแบบนี้ประมาณนี้ไม้ก็เป็นไม้สีดำกับโทนสีแดง นี่แหละครับจัดให้ FC เราสวยๆเลย มูลค่า 2,200 บาทนะครับถ้าท่านไหนบอกว่าแพงก็ไม่เป็นไรครับก็เข้ามารับชมได้ครับ แต่ว่าช่างชัยจะจัดให้ทีมงานเราจัดงานคุณภาพให้ FC เรานี่แหละครับ ดึงยาวเลยนะครับ ดึงยาวเลยก็คือ diameter อยู่ที่22 มิล 22 มิลเห็นไหมครับทรงลูกกด ตอนนี้กำลังนิยมมากเลยครับตัวนี้ มันดุดันมันใหญ่ครับ มันใหญ่มันหนา มันมีพลังมันทรงพลังนะครับ ตรงด้านขวานี่ก็คือใบแนบแก้มด้านขวานะครับ นี่แหละครับตัวนี้เป็นไม้สีดำเป็นไม้มงคลท่านไหนสนใจก็สั่งเอานะครับ 2,200 บาท อ่ะค่าจะส่งช่างชัยจัดให้ฟรีแล้วกันครับ ฟรีค่าจะส่งไปเลยครับหรือว่าชอบเป็นไม้ตัวนี้ ชอบแกะแบบไหนก็ได้นะครับสั่งแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาแกะแบบนี้ก็ได้ครับ FC สั่งมาได้เลยก็แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ add ไลน์ช่างชัยมา 0878690596 ไลน์ช่างชัยเต็มนะครับ add ไลน์มาถ้าเกิด เอาไว้ที่หลังนะครับงานพวกนี้ถ้าเอาหมายถึงว่าถ้าจะเอาจริงๆก็ต้องโทรมาคุยกันก่อนรายละเอียดให้มันจบก่อนที่จะเล่นไลน์นะครับเนาะ พอคุยกันจบว่าFC ต้องการแบบไหนค่อยส่งรูปมาให้ช่างชัยดู การรับงานช่างชัยรับเป็นการรับทางโทรศัพท์นะครับช่างชัยไม่รับทางไลน์การเล่นไลน์หมายถึงว่าการส่งงานมอบงานนะครับของช่างชัย ไม่มีการแอบอ้างนะครับถ้าไปเล่นทางไลน์แสดงว่าคนนั้นแอบอ้าง ไม่ใช่ตัวช่างชัยนะครับ ช่างชัยจะรับงานทางโทรศัพท์อย่างเดียวก่อนที่จะรับช่างชัยจะแนะนำให้ FC เราเข้าไปติดตามดูก่อนครับไปดูผลงานช่างชัยก่อนว่ามันมีอะไรบ้างมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นทรงลูกกดนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ FC นี่แหละครับทีมงานพรานเต่าครับ ได้มาประมาณ10กว่าตัวมื้อนี้สิดำเนินการขัวครับ ขัวหนูสู่ทีมงานเรากิน นี่แหละครับ เดี๋ยวถ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจังคอยติดตามผลงานนะครับเนาะ เข้าฤดูกาลล่าหนูเด้อครับเด้ออย่าซ่าเด้อผู้ใดก็ได้อย่าลืมสั่งปืนผายิงหนูช่างชัยเด้อครับเด้อ ผายิงหนูสั่นตอก เดี๋ยวให้ทีมงานเฮาเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเด้อครับเด้อให้พรานเต่าโชว์ฝีมือก่อน นี่นะครับ ตัวนี้ก็เอามาครับ FC กิน นี่แหละครับขัวหนูของพรานเต่าเอาพรานเต่ามาออกกล้องแน่เนี่ย ขา เป็นนี่ยังก่อเขาเอินขาโควิดนั่นเนี่ย
ขาเสียขาเสีย
ขาโควิดเอ้า เอานี่ได้ครับพันเตา
สวัสดีครับ
<laughs> ทีมงานเอาหนูตัวแรกได้ครับเนี่ย หนูตัวแรกของฤดูกาลเนาะพันเตาเนาะ
ของฤดูกาลของฤดูกาล
ว่าสีร่องซื่อๆมั้งครับเมื่อคืนนี่
ครับผม
ได้ยักโตเมื่อคืนนี่
ไปล่องเมื่อคืนนี้ครับไปล่องของมือซื้อได้11โตครับผม
11 ตัว บ่ได้เอาภาพไปเบิ่ง
พอได้กินคือเก่าได้อยากได้กินคือเก่าแล้วครับ
ตัวหนึ่งมีแต่บักง่ายๆนี่นะครับ เอาพันเตาพันเพิ่มเด้อ พันปลาสร้างเด้อมาเด้อ <laughs> กินขวหนูนี่แหละครับเดี๋ยวช่างชัยเดี๋ยวผลงานให้ FC เขาเบิ่งเรื่อยๆผู้ใดอยากได้งานช่างชัยก็โทรมาเด้อครับเด้อเน้นการโทรคุยโทรศัพท์อย่างเดียวเด้ออย่าซ่าเด้อครับเด้ออ่ะมากินข้าวนำกันครับ ผายิงหนูลูกดอกมันจะใหญ่เด้อมันจะแตกต่างจากลูกผายิงปลาเนี่ยครับ ลูกดอกยิงหนูลูกดอกยิงหนูมันจะใหญ่เหมือนลูกธนู ของเมืองจีนของประเทศเกาหลีถ้าเป็นลูกดอกยิงปลามันจะเป็นลูกดอก ลูกเล็กเพื่อให้มันทะลุทะลวงเนาะ ถ้าเป็นยิงหนูมันต้องลูกใหญ่เพื่อไม่ให้หนูมันลากไปได้เนาะนี่แหละครับระบบช่างชัยอัปเกรดเป็นไกกล่องแบบมี safe นะครับ FC เนี่ยครับไกกล่องแบบมี safe ราคาก็ 1,500 บาท 80 เซนคลาสสิกมีเฉพาะ 80 เซนนะครับสำหรับเทพตอกหมายถึงว่าคนที่เก่งแล้วเนี่ยครับคนที่เล่นตอกไปแล้วประมาณนี้ครับ เล่นตอกไปแล้วเพราะว่าคนเล่นตอกไปแล้วมันจะไม่ได้ยิงหนูไกลนะครับยิงมีแต่ยิงประชิดตัวอย่างเดียวยิงจอจอเจตนาของผายิงหนูสันต่อนี้หมายถึงว่าเรายิงในระยะประชิดนะครับไม่ใช่เรายิงไกลนะครับ ที่ FC สอบถามว่าระยะยิงเท่าไหร่ มันไม่ใช่หลักการนะครับ ก็คือออกแบบมาเพื่อยิงในระยะประชิด เราสั่นตอกหนูเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ก็คือเราจะยิงในระยะประชิดถามว่ามันยิงได้ไกลไหมมันขึ้นอยู่กับเราตั้งยางครับ FC ถ้าเกิดเราต้องการให้มันยิงไกลเราก็ใส่ยางเข้าไป แต่ว่ามันไม่เหมาะสมในการยิงไกลครับถ้าเป็นยิงไกลมันต้องปืนมีพันท้าย งานพวกนี้เป็นปืนสั้นก็เหมือนเราออกแบบปืนสั้นมายิงในระยะประชิด ยิงด้วยความรวดเร็วไม่ได้เล็งนะครับ FC ใช้หัวสอนจ่อไปที่ตัวหนูแล้วก็ยิงเลยอันนี้คือหลักการของผาสันตอก ปืนผาสันตอกยิงหนูครับ การออกแบบมาเพื่อ เรายิงในระยะประชิดเนี่ยครับหนูเข้ามาใกล้เราก็ลั่นไกลได้เลย มันจะมีทรงคลาสสิกเนี่ยครับทรงคลาสสิก ท้าย38ท้าย38นี่ก็จะมีความยาวอยู่80เซน90เซนเมตรหนึ่งมันก็จะยาวขึ้นมาหน่อยสำหรับ FC ที่เป็น แฟนพันธุ์แท้ที่เป็น ดักบ่วง หรือดักกลับ บางที ถ้าเกิดเราถือหรือว่าสะพายปืนใหญ่ๆไปมันก็จะหนักเราก็จะถือตัวนี้นะครับสะพายเล็กๆไปเนี่ย ความยาว90เซนความยาวเมตรหนึ่ง เวลาไปยามบ่วงไปเจอหนูเราก็ยิงได้เลย หรือว่ากองข้าว ยิงกองข้าว มันก็จะ ง่ายหน่อย นี่แหละครับถ้าไหนสนใจก็โทรหาช่างชัยเลยนะครับขอเป็นช่วงกลางวันนะครับ นี่นะครับช่างชัยออกแบบให้FC เราสวยๆเลยแล้วก็คล่องตัวมีไม้สักกับไม้ประดู่นะครับถ้าเป็นท้าย38ราคาก็ 1,500 บาท ไปเก็บปลายทางรถค่าจะส่งนะครับแต่ก่อน100นึงยังใช้เหลืออยู่50 บาทไปเก็บปลายทางได้เลยนะครับ มีลูกให้1ลูกมียางชุดยิงให้1ชุด พร้อมใช้งานพร้อมจัดส่ง 1,500 บาทเป็นไกกล่องแบบมีเซฟ โอเคนะครับเนาะฝากไว้